พี่แอร์คะคุณเทนมาถึงแล้วนะคะเราอยู่ที่ห้องข้างบนค่ะ
เธอเป็นถึงผู้ช่วยพี่เลยนะ ทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย คิดว่ามันเหมาะสมเหรอ
ทำไมอะคะไม่สวยเหรอคะพี่แอร์เนี่ยหนูไปสืบมานะคะคุณเทนนอกจากจะเป็นประธานแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็โสดด้วยนะคะ
นี่จะมาทำงานหรือจะมาหาแฟนกันแน่ฮะ แต่งตัวแบบนี้ไปคุยงานกับลูกค้าเนี่ย มันทำให้ภาพลักษณ์ของทางบริษัทเสียหายได้เลยนะ รีบไปเปลี่ยนชุดไป แล้วรีบตามพี่ไปที่ห้องประชุม อย่าลืมเอาแฟ้มงานมาให้พี่ด้วย
ค่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ชายฉันฝากเข้ามาทำงานที่นี่นะฉันไม่ทำหรอกเงินเดือนแค่20,000เอง
คุณแอร์ช่วงนี้คุณยุ่งมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยกว่าผมจะนัดคุณมาได้เนี่ย
คุณเทนคะ กาแฟที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ คุณแอร์ครับ ไหนๆเราก็รู้จักกันมานานแล้วเนี่ย คุณช่วยเอาราคาที่คุณจะไปประเมินรอบนี้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
คุณเทนคะ ถ้าฉันเอาราคาให้คุณดูเนี่ย มันก็จะไม่แฟร์กับทางบริษัทอื่นเขานะคะ
ผมแค่ล้อเล่นนะครับ
คุณแอร์คะแต่ว่าราคาที่คุณเทนเขาเสนอมาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับบริษัทอื่นมากเลยนะคะ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย แล้วช่วยติดกระดุมเสื้อให้มันเรียบร้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม
คุณแอร์ครับ ทำไมผมถึงไม่เคยเห็นผู้ช่วยคนนี้เลยล่ะครับ
เขาเป็นน้องสาวเพื่อนสนิทฉันนะคะ ตอนนี้ฉันก็เลยให้เขามาเป็นผู้ช่วยฉัน
ว้าว ทั้งสวย ทั้งเก่ง แถมยังอายุน้อยอีกด้วย
ขอบคุณนะคะคุณเทน จริงๆฉันแอบปลื้มคุณเทนมานานแล้วอะค่ะพอคุณชมฉันแล้วเนี่ยฉันรู้สึกดีใจมากเลยค่ะยังไงเนี่ยฉันจะพยายามต่อไปเลยนะคะ
พยายามต่อไปนะครับ คุณแอร์ครับ เอาแบบนี้ได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รังเกียจนะ ผมอยากจะ add ไลน์ผู้ช่วยของคุณหน่อยได้ไหมครับ ก็ปกติคุณยุ่งตลอดอะเพื่อในอนาคตมีโปรเจกต์อีกเนี่ย ผมจะได้ติดต่อผ่านผู้ช่วยของคุณโดยตรงครับ
ได้เลยค่ะคุณเทนเดี๋ยวรบกวนคุณเทนสแกนได้เลยนะคะ
ฉันว่าอย่าดีกว่าค่ะ ติดต่อผ่านฉันโดยตรงดีกว่า น่าจะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า
ได้หมดเลยครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะคะ
เชิญครับ น้องคนสวยคะ น้องพอจะมีเพื่อนที่อายุน้อยเก่ง และก็สวยเหมือนน้องไหมคะ อ่ะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ พี่กำลังเปิดรับสมัครรองประธานโครงการอยู่นะ แต่ว่าพี่สัมภาษณ์เป็นร้อยคนแล้วอะ ยังไม่มีใครเก่งเท่าน้องเลย
ฉันเหรอคะ
งั้นเนี่ยพี่ขอถามมาได้ไหมครับ น้องได้เงินเดือนเท่าไหร่หรอ
คือว่า มันเป็นกฎของบริษัทนะคะฉันบอกไม่ได้จริง
แต่ว่าตำแหน่งรองประธานโครงการเนี่ย พี่ให้เดือนละ50,000แค่รับผิดชอบโครงการอย่างเดียว ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ อยากร่วมงานกับพี่ไหม
ๆฉัน
คุณเทนคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันลงไปส่งค่ะเชิญค่ะ
ได้ครับ ยังไงโปรเจกต์นี้เนี่ยผมรบกวนคุณแอร์เก็บไว้ก่อนนะครับ ผมขอตัวกลับไปคำนวณก่อน
ได้ค่ะ กลับดีๆนะคะ
ครับ
คุณเทนคะ กลับบ้านดีๆนะคะ พี่แอร์หนูไม่เข้าใจทำไมพี่ไม่ให้หนู add ไลน์คุณเทนเขา
เธอไม่เห็นสายตาที่เขามองเธอหรอ ดูไม่ออกเลยไงว่าเขาคิดอะไรอยู่
หนูรู้แค่ว่าเขาชมหนู หนูเข้าใจนะคะว่าพี่แพทเนี่ยฝากให้หนูมาเรียนรู้งานกับพี่ แต่ที่หนูไม่เข้าใจคือทำไมพี่ต้องคอยห้ามหนูตลอดเลยอะ
ก็ที่พี่ห้ามเนี่ยเพราะเห็นว่าเรายังเด็กอยู่ประสบการณ์เราก็ยังน้อย เอาไว้ถ้าวันหนึ่งเราโตขึ้นแล้วอะเราจะเข้าใจเองว่าสิ่งที่พี่ทำอยู่เนี่ยพี่พยายามปกป้องเราอยู่ ทำไมแกมาเร็วจังวะ
มาเร็วบ้าเลยล่ะแกมาสาย
โทษทีแกฉันติดธุระนิดหน่อยอะ เอางี้อยากกินอะไรเดี๋ยวสั่งเลยฉันเลี้ยง
ไม่ต้องเลยฉันสั่งไปหมดแล้ว แอร์ คือที่ฉันนัดแกออกมาเพราะฉันมีเรื่องอยากคุยด้วย
อืม
แกเคยสัญญากับฉัน ว่าจะรับนัตตี้เข้าทำงานโอเคแกทำตามสัญญา แต่ทำไมแกใช้น้องสาวฉันหนักจังวะ
ทำไม น้องแกมาฟ้องอะไรแกเหรอ
ฟ้องดิ
พี่แพท
มานู่นละ เฮ้ย ซื้อกระเป๋ามาใหม่เหรอทำไมซื้อมาแพงจังวะ
โอ้ยพี่แพทเงินเดือนแค่20,000จะมีปัญญาซื้อกระเป๋าแบบนี้ได้ยังไงอะใบนี้เนี่ยหนูใช้เงินเก็บซื้อมาเลยนะเพราะกลัวว่าถ้าออกไปคุยงานกับคุณแอร์แล้วเนี่ยเกิดไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเดี๋ยวคุณแอร์เขาจะขายหน้าเอาอะค่ะ
แอร์ คือเราสองคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันมานานนะเว้ย คือนัตตี้มาเล่าให้ฉันฟัง ว่าบริษัทอื่นนะให้เงินเดือนนัตตี้สูงกว่าบริษัทแกอีกอะ แต่ว่า ฉันก็ไม่อยากให้นัตตี้ไปทำงานบริษัทอื่นไง แกช่วยเพิ่มเงินเดือนให้นัตตี้หน่อยได้ปะวะ
คือมันเป็นอย่างนี้นะแก การจะเพิ่มเงินเดือนให้กับพนักงานเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของ HR เขา แล้วเขาก็จะประเมินจากความสามารถของพนักงานแต่ละคน เรื่องนี้ฉันช่วยอะไรแกไม่ได้จริงๆว่ะ ส่วนนัตตี้ ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูทำงานกับพี่แล้วมีความอึดอัดไม่สบายใจ แล้วถ้ามีที่ไหนที่มันดีกว่านี้อ่ะ หนูไปได้เลยนะ พี่เข้าใจพี่ไม่ว่าอะไรหรอก แกอยู่คุยกับน้องแกไปก่อนเถอะฉันมีธุระต่อ ไว้เจอกัน
พี่แพท ดูมันทำสิ คุณเทนคะ เมื่อไหร่ฉันจะได้ย้ายไปบริษัทคุณล่ะคะ ฉันเบื่อที่นี่เต็มทนแล้วว่า
นี่ คุณก็มาได้ตลอดเลยนะ แต่ถ้าหากว่าคุณ ขโมยข้อมูลของบริษัทของคุณแอร์มาให้ผมได้แล้วก็ ตำแหน่งรองประธานโครงการจะตกเป็นของคุณแน่นอน
แต่ว่าตอนเนี้ยฉันไม่ได้มีโครงการอะไรในมือเลยนะคะ
แต่อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะเปิดประมูลราคาแล้วไม่ใช่หรอ ถ้าเกิดว่าคุณขโมยมาได้ คุณก็จะ
ลาออกแล้วจะไปสมัครงานที่ไหนอะ
นี่ ฉันจะลาออกเนี่ยไม่คิดจะห้ามบ้างเลยเหรอ
ฉันห้ามไปแล้วได้อะไรด้วยหรอ แต่สิ่งที่ฉันอยากจะเตือนเธอเนี่ย เธอเป็นนักศึกษาจบใหม่ จะทำอะไรก็อย่าเพิ่งใจร้อน พัฒนาแล้วก็ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยก่อน
อย่าพูดจาล้างสมองฉันหน่อยเลย ฉันเป็นเด็กจบใหม่ก็จริง แต่ทำไมฉันต้องมารอรับเงินเดือนน้อยๆขนาดนี้ด้วยอะ และฉันรู้นะที่ผ่านมาที่คุณไม่ปกป้องฉันเนี่ย เพราะว่าคุณกลัวใช่ไหมล่ะ เพราะว่าฉันเด็กกว่าแล้วก็สวยกว่า คุณเลยกลัวฉันจะแย่งงานใหม่ไปซะหมด เรารู้ไหมว่าคนข้างนอกเขาบอกฉันว่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าฉันทำงานที่นี่แค่1 วันเนี่ย ก็เหมือนเสียโอกาสดีๆไปทั้งชีวิตละ
อืม ถ้างั้นก็ขอให้เธอโชคดีแล้วกัน ขอโทษนะคะทุกคนที่มาช้า ฉันตัดสินใจแล้วนะคะว่าปีนี้เนี่ยทางบริษัทของดิฉัน จะขอร่วมงานกับทางบริษัท บริษัท 991 กรุ๊ปค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับคุณแอร์
บริษัทของคุณเอฟเนี่ยตรงตามความต้องการของทางบริษัทเรามากๆเลยค่ะ ขอให้การร่วมงานของเราในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
บริษัทของเราจะทำอย่างเต็มที่ครับ
มึงกล้าหลอกกู คุณแอร์ ผมว่าเงื่อนไขการประมูลของผมเนี่ยมันชัดเจนแล้วนะ
ชัดเจนเหรอคะ คุณขอให้นัตตี้มาขโมยข้อมูลของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย สัญญาของเราทั้งหมดก็ถือเป็นโมฆะ แล้วนัตตี้ พี่เคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าเธอมันยังเด็กเกินไป
พี่แอร์มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือว่า
คุณแอร์ครับผมขอโทษนะครับผมทำไปไม่คิดครับ พนักงานคนนี้ไม่มีสัจจะ ไม่เหมาะที่จะเป็นรองประธานโครงการบริษัทเรา
คุณเห็นแต่แผนทั้งหมดเนี้ยคุณเป็นคนคิดนะคะคุณเป็นคนสั่งให้ฉันทำอะ
ทำอะไรอย่ามาพูดมั่วนะมีหลักฐานหรือเปล่า ต่อไปนี้อย่ามาเหยียบที่บริษัทผมอีกนะ ผมขอโทษจริงๆครับคุณแอร์ ผมขอตัวกลับทบทวนก่อน
นี่แทนอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ อีแอร์อีแก่แกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะ
พูดจาอะไรระวังปากหน่อย
พี่แพทดูมันสิพี่แพท
แอร์ตบแกไม่ได้ แต่ฉันเป็นพี่ชายแท้ๆแกฉันคงตบแกได้ใช่ไหม นัตตี้ แกรู้ไหม ว่าแกทำให้พี่กับพ่อต้องขายหน้ามากแค่ไหนอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะส่งตัวแกกลับต่างจังหวัด และแกกลับไปคิดทบทวนตัวเองให้ดีนะ ว่าทำตัวยังไงไว้
ไม่เอาพี่แพทไม่เอาหนูไม่กลับอะพี่แอร์หนูขอโทษหนูรู้สึกผิดไปแล้วพี่ช่วยหนูหน่อยนะพี่ช่วยหนูหน่อย
พอได้แล้วนะตี้ เลิกทำตัวไร้สาระได้แล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าทำให้พี่ต้องขายหน้ามากกว่านี้
แล้วจำไว้นะเกิดเป็นผู้หญิงอย่าใช้ทางลัดด้วยวิธีนี้เพราะเวลาล้มขึ้นมาเนี่ย มันไม่สนุกหรอก สู้เราเดินได้ด้วยตัวเองดีกว่า เวลาเดินมันมั่นคงกว่าเยอะเลย จำคำที่พี่สอนแล้วนำไปปรับใช้แล้วกันนะ